อ่ะโอเค สิ่งสิ่งที่ครูจะสรุปให้วันนี้ก็คือ เรารู้ว่าลมเนี่ยมันจะมีสองประเภทนะ ลมประจำเวลากับลมประจำฤดู ถ้าในเมืองไทยเนี่ย ลมประจำเวลามันก็จะมีกลางวันและ กลางคืน กลางวันอีกรอบสิกลางวันเกิดลมอะไรคะกลางวันลมทะเลอ่าแต่ถ้ากลางคืนเกิดลมลมบก บริเวณทะเลเนี่ย มันจะมีชายฝั่งกับน้ำ ซึ่งทั้งชายฝั่งและน้ำเนี่ยได้รับดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน แต่มันร้อนไม่เท่ากัน แสดงว่าการรับและการคายความร้อนมันไม่เท่ากันระหว่างดินกับน้ำนะคะคำถามของครูตอนกลางวันใครเย็นกว่ากัน กลางวันน้ำเย็นกว่า เพราะฉะนั้นลมก็เลยพัดจากที่อุณหภูมิตรงที่อยู่แถว น้ำก็คือตรงทะเล พัดจากที่อุณหภูมิต่ำไปหาที่อุณหภูมิสูง มันก็เลยพัดจากทะเลเข้าหาชายฝั่ง เราก็เลยเรียกว่า ลมทะเล แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืน ตอนกลางคืนใครเย็นคะบกกับทะเลใครเย็น บกเย็นกลางคืนเนี่ยบกเย็น เพราะฉะนั้นมันก็จะพัดจากบกเข้าหาทะเล เพราะทะเลมันร้อนกว่านะคะอ่ะมีการเคลื่อนย้ายเนื่องจาก อุณหภูมิมันไม่เท่ากัน เอาง่ายๆถ้าสองที่ที่มีอุณหภูมิแตกต่างกัน อ่ะที่หนึ่งนะอุณหภูมิไม่เท่ากัน ที่หนึ่งร้อน ที่หนึ่งเย็น ลมจะไหลจากที่เย็นกว่าไปหาที่ร้อนกว่า ไหลจากตรงไหนก็เรียกชื่อลมอันนั้น ไหลจากบกก็เป็นลมบก ไหลจากทะเลก็เป็นลมทะเล อ่ะโอเค อันนี้คือลมประจำเวลา